สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เช้านี้นะคะ เจนก็มีทริคการออกกำลังกายในร่มนะคะ อย่างง่ายนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะสองท่านะคะ ท่าแรกนะคะก็คือการบริหารลำคอนั่นเองนะคะ ศีรษะนะคะ ลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก้มลงนะคะหนึ่ง สอง สามก้มเงยนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าแล้วก็หมุนศีรษะนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าค่อยๆทำช้าๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาบริหารแต่ละท่านะคะสามท่าก็ทำอย่างละสามเซตนะคะ ครั้งละสิบครั้งนะคะ ต่อไปท่าต่อไปนะคะกำแบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าสะบัดมือนะคะ อ่านี่เป็นการบริหารนิ้วมือนะคะ ป้องกันการนิ้วล็อกนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าอย่างละสามเซตนะคะกำแบกำแบอย่างนี้นะคะสามเซตนะคะ แล้วก็สะบัดมือ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ทีละนิ้วนะคะ อ่านี่นะคะ ท่าละสามเซตเลยนะคะ นี่นะคะ อ่าทบทวนนะคะท่าแรกนะคะท่าอะไรคะนี่นะคะสามเซตนะคะ ก้มเงยนะคะท่าที่สองท่าที่สามก็หมุนศีรษะนะคะ ท่าที่สี่นะคะกำแบ นะคะสามเซตนะคะครั้งละสิบแล้วก็ท่าที่ห้าอย่างนี้นะคะ อ่าท่าที่หกก็อย่างนี้นะคะ อย่างละสามเซตนะคะแค่นี้ค่ะวิธีการออกกำลังกายในร่มง่ายๆนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะร่างกายเราจะได้แข็งแรงนะคะสดชื่นด้วยนะคะที่สำคัญนะคะขอบคุณมากค่ะพบกันที่หน้าค่ะสวัสดีค่ะ